เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาผู้ที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยทุกท่าน
เอามาดูความรู้เกิดจากสี่สถานด้วยกัน มีหลักของการศึกษาวางไว้ในคัมภีร์โลกนิติ หรือว่าโลกนิตนะนะว่า อาจาริยปาดามาดัตเต ปาดังสิโสสชานานา ปาดังสะบรัมจารีหี ปาดังกาลักกเมนะจา ความรู้ที่ผู้ศึกษาจะได้รับนั้นเกิดจากสี่ส่วนก็คือ ส่วนที่หนึ่งจากครูบาอาจารย์สั่งสอน ส่วนที่สองจากตนเองท่องสาธยายค้นคว้า สอบถามสนทนาพวกนี้นะ ข้อที่สามจากเพื่อนนักเรียนที่ศึกษาร่วมกัน มีการสนทนาไต่ถามกันเป็นต้น ข้อที่สี่จากกาลเวลาที่ค่อยผ่านไป อันทำให้เกิดประสบการณ์ นะสี่ข้อนี้นะ มีส่วนช่วยสัมพันธ์กันทั้งนั้นเลย แต่ว่าที่สี่ข้อเนี่ยจะเป็นไปได้ดี จะหมุนไปได้ดี ก็คือต้องอาศัยตนเองเนี่ยเป็นคนที่ เป็นเป็นผู้ประสานทั้งหมดเลย อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเจออาจารย์ดี แต่เราไม่อุปถากอาจารย์ เราไม่ค่อยชอบถามชอบขยัน ในการที่จะซักไซ้ไล่เรียง ถามว่าครูบาอาจารย์จะให้เราอะไรได้มากหรือเปล่า ไม่มากเลย ถ้าเราไม่ขยันดูแลไม่ขยันอะไร ท่านจะอยากจะสั่งสอนอะไรเรามากไหม นะดื้อก็ได้อีกต่างหาก ท่านอยากจะให้ความรู้เราไหม มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเองเลยนะ ในการที่จะสานสัมพันธ์ โดยเฉพาะเพื่อน นะ เพื่อนเหมือนกัน ถ้าเกิดเราไม่รักน้ำใจ หรือว่าไม่คอยนะร่วมกันชวนกันสนทนาศึกษา นะปฏิบัติ เพื่อนก็ให้ความรู้อะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราร่วมกันศึกษานี่บางทีแล้วมันได้แง่มุมคนละอย่างกันก็มาแบ่งปันกันได้ใช่ไหม แล้วก็ การเวลาที่ผ่านไปนี่แหละ การศึกษาการอ่านการฟังแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยนะ อย่าคิดว่ามันเท่าเดิมนะ จริงแล้วมันมีการพัฒนา ตอนสมัยอาตมา พรรษาสามก็คือพศสามสิบเนี่ยนะ มาบวชตั้งแต่ปีสองแปด สองห้าสองแปด พศสามสิบเนี่ยนะ พอเริ่มไปเรียนอภิธรรม เริ่มแรกก็ยังไม่เข้าใจอะไรลึกซึ้ง แต่ว่า ไปอ่านธรรมบท คาถาธรรมบทเนี่ยเป็นเล่มเล็กๆแปดเล่ม นะ เล่มเล็กๆ ยังไม่ได้พิมพ์เป็นเล่มใหญ่ นะ เขาแปลเป็นเล่มแปล คาถาธรรมบทแปดเล่มนะ มาก็มาอ่าน ก็สนุกดีเป็นเรื่องๆใช่ไหม เรื่องพระเจ้าปเสนทิโกศล เรื่องพระสารีบุตร เรื่องการเกิดขึ้นของนางยักขินี อ่านไปก็เออมันก็สนุกดี แต่ว่าธรรมะยังไม่ได้อะไรเลยนะ เพราะยังไม่เข้าใจธรรมะอะไรลึกซึ้งใช่ไหม ก็อ่านไปอ่านไปจนทั้งจบหมดเลย แปดเล่มเนี่ย คาถาธรรมบทเนี่ย แต่ตอนหลังก็ผ่านไป สี่ห้า ปีแล้วเนี่ยหลังจากเข้าใจพระอภิธรรมแล้วเนี่ยนะ เรื่องมันมาปะติดปะต่อกันหมดตัวละครทั้งหลายเนี่ยทีแรกก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมแต่ตอนหลังก็ปะติดปะต่อกันหมดนะพระเทวทัตสัมพันธ์กับพระเจ้าอชาตศัตรูยังไงจะสัมพันธ์กับพระเจ้าพิมพิสารยังไงใครเป็นญาติใครอะไรต่างๆก็เริ่มปะติดปะต่อ นะทั้งๆที่อ่านมานานแล้วนะ แต่ว่า พอเราเริ่มมานะเข้าใจธรรมะแล้วก็มาจับพระไตรปิฎกเล่มนั้นเล่มนี้เล่มนั้นนี้มันเริ่มนะโยงใยถึงกันแล้วนี่คืออาศัยประสบการณ์นะ นะประสบการณ์ที่ผ่านไปผ่านไปอ่ะมันจะเริ่มปฏิปต่อปฏิปต่อ นะอาจารย์สมบัติก็ใช้วิธีนี้นะท่านก็ไม่ได้เรียนตามหลักเกณฑ์ไม่ได้เรียนบาลีนะไม่ได้ไปเรียนอภิธรรมบัณฑิตอะไรอ่ะแต่ว่าอ่านเอง แต่อาศัยอ่านมาก อ่านมากพออ่านไปอ่านไปอ่านไปแล้วมันก็โยงใยถึงกันความจำนั่นดี ความจำดีมันก็ยิ่งโยงใยได้ง่ายมันก็เห็นภาพได้ได้ง่ายว่าเนี่ยสูตรเนี้ยถึงคนละพยัญชนะกับสูตรนี้แต่อรรถะมันอันเดียวกัน นะเป็นเรื่องเดียวกันทุกสูตร ทุกสูตรนะต้องสามารถลงอริยสัจสี่ได้ นะถ้าเราสามารถมองทุกสูตรเป็นอริยสัจสี่ได้แสดงว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะ ในขั้นการศึกษาตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับขั้นปฏิบัติแล้ว อืม เพราะฉะนั้นความรู้สี่ส่วนนี้นะ หลวงตาได้ความรู้เพิ่มพูนจากสามส่วนในเบื้องต้นพอสมควรโดยเฉพาะการค้นคว้านอกห้องเรียนหลวงตาให้เวลากับการอ่านพระไตรปิฎกอรรถกถาอย่างมากยิ่งอ่านก็ยิ่งได้รับความซาบซึ้งในอรรถรส อรรถรสนี่ก็หมายถึงปีติที่เกิดจากการได้ความเข้าใจในเนื้อความยิ่งเข้าใจก็ยิ่งได้ปีติใช่ไหมซาบซ่านนี่คืออรรถรสนะส่วนธรรมรสก็คือปีติที่เกิดจากได้ความไพเราะสละสลวยของธรรมะนั่นเองพุทธเจ้าแสดงธรรมะแต่ละคำแต่ละคำเนี่ยมีความไพเราะอยู่ในตัวโดยเฉพาะภาษาบาลีเนี่ยนะ ก็ได้อรรถรสธรรมรสของพระพุทธเจ้ามากขึ้น ข้อความตรงไหนที่เกิดความสงสัยไม่เข้าใจก็ไต่ถามพระอาจารย์มหาอมรบ้างถามพระภิกษุที่ศึกษาร่วมกันบ้างเมื่อการเวลาผ่านไปผ่านไปความรู้ของหลวงตาจากการศึกษาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าซึ่งบรรจุอยู่ในพระไตรปิฎกและอรรถกถาก็ค่อยๆปฏิติประต่อ จนเห็นแนวทางการปฏิบัติได้ค่อนข้างชัดเจนเหมือนการต่อภาพที่เรียกว่าจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์แปลว่าอะไรโยม ตัวต่อ แปลว่าภาพต่อเหรอ อันนี้ก็เหมือนกันนะ โดยเฉพาะหลักการปฏิบัติในพระสูตรสำคัญก็คือสติปัฏฐานสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรใหญ่นะโยมเป็นพระสูตรที่สำคัญมากเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติเลย นะข้อปฏิบัติทั้งหลายเนี่ยจะต้องสงเคราะห์ในสติปัฏฐานสูตรได้นะ ซึ่งสำนักปฏิบัติธรรมในปัจจุบันแต่ละสำนักก็อ้างว่าสอนให้ปฏิบัติตามแนวสติปัฏฐานสูตรทั้งนั้น แต่เหตุไฉนแนวทางการปฏิบัติกลับไม่เหมือนกันและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือสอนให้ปฏิบัติต่างจากสติปัฏฐานสูตรในพระไตรปิฎก ยืนหนอเดินหนอนั่งหนอนอนหนออยู่ในสติปัฏฐานสูตรหรือเปล่าโยม ไม่อยู่แล้วมาจากไหนอะ มาจากพม่าใช่ไหม นี่แสดงว่าเป็นของนำเข้า เป็นของนำเข้าต่างประเทศนะนะ ในเมืองไทยเราเองอย่างเช่นปฏิบัติสัมมาอรหัง ก็มาจากไหนสติปัฏฐานอะไรสติปัฏฐานไหน เห็นไหมเป็นวิธีการพลิกแพลงเป็นเหมือนกับว่าเป็น เป็นยี่ห้อ หรือว่าเป็นแบรนด์ นะถ้าแบรนด์เนี้ยโอเคนะก็ใครถูกอัธยาศัยก็ปฏิบัติตามนั้นตามนั้นไปแต่ว่าเรามาเช็คบ้างหรือเปล่าว่ามันตรงกับหลักคำสอนไหม คนไทยชอบเช็คไหมโยม ไม่ชอบเช็คเลย ถ้าเป็นฝรั่งนี่เขาจะทำแบบนี้ไหมโยม ฝรั่งเขายอมไหม ฮะถ้ามาเมืองไทยคงต้องยอมกันนะแต่ถ้าเป็นเมืองนอกเขาก็ไม่ยอมหรอกก็ต้องถามก่อนใช่ไหมทำอะไรบ้างเก็บเงินไปเนี่ยแล้วทำอะไรบ้าง นะคนไทยเราเชื่อง่ายเห็นไหม เออนิสัยคนไทยอ่ะเชื่อง่ายแล้วก็โดนหลอกง่ายด้วยนะ อืมก็ถือความมากไงเพราะฉะนั้นสำนักที่เขาไปกันเยอะๆเนี่ยถ้าไม่ถูกคนเขาจะไปกันได้ยังไง ไม่ใช่คนธรรมดาเขาจบปริญญาตรีโทเอกเป็นข้าราชการเป็นนายพลเป็นคุณหมออะไรเยอะแยะทำไมเขาไปกันแสดงว่าสำนักนี้ต้องถูก ใช่ป่ะโยมนี่คือค่านิยมของคนไทยนะ แต่ว่าเราไม่ได้มาพิจารณาถึงเหตุถึงผลถึงความเป็นไปได้ความเป็นไปได้โดยเฉพาะเราไม่รู้หลักการในพุทธศาสนาจริงๆอ่ะ แล้วเราจะเอาอะไรไปเทียบเคียง ใช่ไหม เออเพราะนั้นเราก็ควรจะต้องมีเครื่องเทียบเคียงมีตาชั่ง นะตาชั่งนี่สามบาลีว่าเรียกว่าอะไร ตุลยังตุลยะใช่ไหม ต้องมีตาชั่งนะก็คือเอาไว้เป็นเครื่องเทียบเคียงนะ อ้าวต่อไปก็เป็นความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี หลวงตาสามเณรสงบผู้ที่แสวงหาสัจจะผู้มีความจริงใจและเอาจริง โยมเอาจริงกันหรือยัง จริงใช่ไหม ได้ยอมมอบกายถวายชีวิตที่เหลืออยู่แม้น้อยนิดอุทิศบูชาแด่พระรัตนตรัยหลังจากที่ได้ได้อยู่ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจากพระอาจารย์มหามรมาเป็นเวลาปีเศษ ก็มีเหตุให้ระลึกถึงโยมลูกสาวคนดีที่ชื่อว่าไฉไล ในเมื่อตนเองมีความรู้บ้างพอสมควรก็อยากจะตอบแทนและแนะนำโยมลูกสาวผู้เป็นสาเหตุจุดประกายให้ตนได้เห็นโทษของการล่วงศีลกลายเป็นผู้มีศีลและได้เข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างถูกต้องอันนี้แสดงว่ากลายพันธุ์แล้วใช่ไหมเนี่ย นะเมื่อก่อนนี้เป็นพันธุศีลเป็นพันไม่ค่อยรักษาศีลแต่ตอนหลังนี่มารักษาศีลแสดงว่ากลายพันธุ์หรือว่า กลายจากพันธุ์ไม่ค่อยดีมาเป็นเผ่าพันธุ์ของสมณะสักยบุตร นะสมณะเชื้อสายสักยบุตรนะพระพุทธเจ้านี่เราเป็นเผ่าพันธุ์อะไรรู้ไหม เผ่าพันธุ์พระอาทิตย์ใช่ไหมอาทิตยโคตรนะเผ่าพันธุ์พระอาทิตย์นะนะไม่รู้ที่มาที่ไปยังไงอาจารย์รู้ไหม พระพุทธเจ้านี่เราชื่อว่าอาทิตย์พันธุนะ อาทิตย์พันธุผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทำไมต้องเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ล่ะ นะโยมไปหาข้อมูลมานะ แต่ได้ยินนะว่าวงกษัตริย์เนี่ยเขาจะมี สองพัน สองพัน ก็คือเป็นเผ่าพันธุ์ของพระอาทิตย์กับเผ่าพันธุ์ของพระจันทร์ นะจันทพันธุกับอาทิตย์พันธุไม่รู้มีที่มายังไงนะแต่พระเจ้าเราชื่อว่าอาทิตย์พันธุด้วย เผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์พระอาทิตย์นี่ไหว้ได้ไหมโยม พระจันทร์นี่ไหว้ได้ไหม ไหว้หรือเปล่าวันไหว้พระจันทร์โยมไหว้กันหรือเปล่า
สมัยก่อนไหว้ สมัยก่อน
ปัจจุบันนี้ก็ไหว้ได้นะโยมเพราะว่าพระอาทิตย์กับพระจันทร์เนี่ยท่านเป็นพระโสดาบัน นะ สุริยะเทพบุตรนะกับจันทเทพบุตรเนี่ยนะท่านเป็นโอรสของพระพุทธเจ้า นะเป็นพระอริยสาวกนะเป็นพระโสดาบันนะ โสดาบันนะอสุรินทราหูเนี่ยชอบแกล้งสมัยก่อนนะ อ่า คราวนี้ก็ นอบน้อมนะสุริยะเทพบุตรกับจันทเทพบุตรก็นอบน้อมพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็เปล่งวาจา นะเปล่งวาจาให้อสุรินทราหูได้ยินนะนะว่าอย่า ไปแกล้งอย่าไป ทำร้ายสุริยะเทพบุตรกับจันทเทพบุตรเลยเพราะว่าทั้งสองนั้นนะเป็นโอรสของเราเป็นลูกของเรา นะถ้าไปทำร้ายนี่จะทำให้มีโทษนะสุรินทราหูก็กลัว ตอนหลังก็เลิกนะพระเจ้าก็ไปทรมาน นะ ก็ไม่ได้แสดงว่าได้บรรลุอะไรนะเวลาที่ไปเฝ้าพระเจ้าเนี่ยนะอยู่ในพระสูตรสูตรหนึ่งพระเจ้าไปต้อนรับไง นะก็คือคนทั้งหลายเทวดาทั้งหลายก็สรรเสริญคุณพระเจ้าอสุรินทราหูนี่เขาก็รู้เรื่องนะ เพราะว่าตอนที่ หมื่นจักรวาลหวั่นไหวตอนพระเจ้าประสูติตรัสรู้ใช่ไหม ก็หมื่นจักรวาลหวั่นไหวเนี่ยอสุรินอสุรินทราหูเขาก็รู้ว่าพระเจ้าตรัสรู้แล้ว แต่ว่าเขาตัวใหญ่ เขาขี้เกียจไปก้มคอมองพระพุทธเจ้า นะก็เลยไม่ไป เพราะเขาเป็นเป็นเทพที่ใหญ่ที่สุดเลยตัวเขาสูงเท่าไหร่ สี่พันแปดร้อย โยชน์ ตัวเขาสูง สี่พันแปดร้อย โยชน์นะ เออมันกี่พันกี่หมื่นกิโลเมตรนะนะเขาก็เลยไม่เอาขี้เกียจไปเฝ้าพระเจ้าไม่อยากไปเมื่อยคอเหมือนกับแสดงความไม่เคารพนะไปยืนค้ำคอพระเจ้าอย่างเงี้ยนะก็ไม่อยากไป แต่ว่าเทวดาก็ประชุมกันแล้วก็สรรเสริญคุณพระเจ้าบ่อยๆก็เลยทำให้เขา แหมลำบากบ้างก็ไม่เป็นไรนะอยากจะไปดูพระเจ้าว่าพระเจ้างามขนาดไหน นะพระเจ้าก็รู้นะรู้ว่าวันนี้อสุรินทราหูจะมาหาเราเดี๋ยวเราจะต้อนรับอสุรินทราหูแบบหนามยอกหนามบ่ง นะแกมานะว่าตัวแกใหญ่ใช่ไหมเดี๋ยวจะต้อนรับนะอสุรินทราหูในอิริยาบถที่ต่ำที่สุดก็คือนอน นะนอนแต่ว่าพระเจ้าเนรมิตตัวให้ใหญ่โตมโหฬารเลยนะ เฮ้ยอสุรินทราหูก็มัวจะไปจดจดจ้องจ้องว่าเอ้พระเจ้าจะอยู่ตรงไหน ให้มองข้างล่าง ให้มองไปมองมาพระเจ้าตรัสเรียกอสุรินทราหูเอาก็แหงนแบบโอ้โหทำไมพระเจ้าใหญ่ขนาดนี้ เรานึกว่าเราตัวใหญ่เราจะต้องไปก้มดูพระเจ้าแต่ว่าต้องแหงนคอมองพระเจ้า นะก็เลยทำให้สุรินทราหูนี่เลื่อมใสพระเจ้ามากว่า เราตัวใหญ่ขนาดนี้แต่พระเจ้าเนี่ยตัวใหญ่ยิ่งกว่าเราแล้วไม่ใช่พระวรกายเท่านั้นพระคุณของพระองค์นี่ยิ่งใหญ่ นะมากเกินประมาณเลยนะ ก็ ขอถึงพระเจ้าเป็นสรณะแต่ว่าพระเจ้าก็แสดงธรรมแล้วก็ไม่ได้บรรลุอะไรไม่ได้ไม่ได้บอกบรรลุอะไรอยู่นะอยู่ใน ทันทสูตรอะไรเนี่ยอยู่ในทีฆนิกายนะ แต่ว่าอนาคตวงศ์แสดงว่าสุรินทราหูเนี่ยปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต มาสิบพระองค์นะ มีช้างปาริระยกะพระช้างธนบาล นะแล้วก็ใครอีก พระเจ้าประเสนิโกศลพญามาร แล้วก็มีชื่อหนึ่งที่เราแปลกใจมากเลยก็คือพระราม นะพระรามก็จะได้เป็นพุทธเจ้าเนี่ยนะ เออพระรามนี่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะไม่รู้พระรามเป็นพี่พระลักษณ์หรือเปล่า นะเป็นพี่พระลักษณ์เป็นหัวหน้าของอนุมานนี่ก็เป็นคนละเรื่องกันแล้วนะ เออก็เลย ก็เลยยังยังไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่นะคัมภีร์รุ่นหลังๆเนี่ยนะ ที่แต่งขึ้นมาเนี่ย นะมีหลายคัมภีร์มากๆเลยนะที่มีคติของมหายาน แต่ว่าบางคัมภีร์เนี่ยคือมันก็ยังไม่ได้แสดงโทษอะไรมากแต่ว่าทำให้เกิดความเลื่อมใสได้อย่างเช่นสัมภารวิบากอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่มีที่มาที่ไปอ่ะนะมาจากคาถาฎีกาอะไรก็ไม่มีสัมภารวิบากก็แต่งขึ้นนะรุ่นต้องเกือบ สองพัน ปีได้มั้ง นะก็ก็ไม่มีที่มาที่ไป ก็เป็นคติของมหายาน แต่ว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่าทำให้ คนฟังเกิดความเลื่อมใส ประวัติความเป็นมาของพระเจ้านะตั้งแต่โน้นสมัย ปรารถนาปรารถนาความเป็นพระเจ้าครั้งแรกเลย ไปเอามาจากไหน พุทธวงศ์มีเหรอ ไม่มีนะอาจารย์พระเจ้าตอนที่ปรารถนาครั้งแรกก็คือพาพระมารดา นะที่ตกน้ำอ่ะ นะพระมารดาตกน้ำแล้วก็มีพระพรหมมา ดลใจให้ปรารถนาความเป็นพุทธเจ้า แล้วก็ตอนที่เป็นเป็นพระพระราชาที่ชอบจับช้าง นะ เป็นผู้หญิงด้วยเป็นผู้หญิงเป็นน้องสาวของพระพุทธเจ้า นะชื่อว่าอะไรนะ ปัจฉาทีปฐมหรือปัจฉาทีปังกรนะ นะเป็นพระพุทธเจ้าของเราเป็นน้องเป็นผู้หญิง เออแล้วก็มี พระทีปังกรองค์หลัง นะที่บวชเป็นพระภิกษุ ก็เลยพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เอาน้ำมัน ผักกาดถวายให้พระ นะพุทธเจ้าทีปังกรองค์หลังที่เป็นพระภิกษุไปถวายกับ กับพระทีปังกรอีกองค์หนึ่งโอ้มันก็ชุลมุนกันเยอะเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ เลือกนะเลือกแสดงว่ามีประโยชน์ตรงที่ว่ามันทำให้เกิดศรัทธา นะไม่ให้เกิดศรัทธาแต่ว่าก็จะต้องบอกกันนะว่ามาจากคัมภีร์นี้แต่ว่ายังไม่มีที่มาที่ไปจริงๆเพราะว่า อรรถกถาที่เราควรจะต้องเชื่อถือคือพุทธพจน์อรรถกถา แล้วก็ฎีกาฎีกานี้ก็ต้องมาพิจารณาว่าฎีการุ่นไหน นะถ้าเป็นฎีการุ่นพันกว่าปีพันสามสี่ห้าร้อยปีอย่างนี้ก็ยัง ยังเชื่อถือได้แต่เกิดเป็น สองพัน กว่าปีอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ต้องมาพิจารณาว่ามัน นะเข้ากับหลักเกณฑ์นะมากน้อยแค่ไหนนะ เพราะฉะนั้นก็วิธีการศึกษาหลักคำสอนพุทธเจ้าก็ต้องมีทั้งเหตุผลด้วยแล้วก็มีทั้งหลักฐานด้วยนะ